นำทีมโดย นางฟ้าของเหล่าสรรพสัตว์ เก๋ชลลดา
ถึงมูนสตาร์แล้วค่ะ ฮัลโหล
3 2มาค่ะพี่น้องเก๋ชลลดา
นึงนะ
ทำไมอะทำไม
ไผ่ปอดให้หน่อยไผ่ปอด ครบ1โหลพอดีค่ะวันนี้ <laughs> ขอบคุณ Medical One มาทำถึงบ้าน คืนนี้ค่ะ Hollywood Game Night ก่อนจะไปฮอลลีวูดนะคะ เราก็ต้องทำแบบนี้ก่อนมาค่ะ ขอให้ทุกคน subscribe Chollada Channel เยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จะจามเลยอ่ะ และช่างแต่งหน้านะคะนี่ก็ import มาจาก LA เลยนะคะ
LA ลอสแองเจลิส101ค่ะ
ขับรถมาจาก101มาแต่งหน้าคิดดูสิ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ ช่วงนี้นะคะก็แน่นอนค่ะหน้าผมจบปึ้ง ในคนเดียว ถึงมูนสตาร์แล้วนะคะ น้องๆเดี๋ยวจะแซวเรามีคอนเทนต์หรือเปล่า ถูกต้องไม่มีคอนเทนต์ค่ะ Chollada Channel swap เลยค่ะ เป็นธรรมเนียมค่ะ เมื่อเช้าโดนรูซ้ายใช่ไหมคะ อันนี้มารูขวาค่ะ
1 2 3 4เก๋หน้าหน่อยหน่อยมือไม้มาเอวสับ แม่มองกล้อง เอ๊ะ 4 3 2มาค่ะพี่น้องเก๋ชลลดาซึ่งแบบเนี้ยแบบวันนี้จะมาเล่นเกมสดใสแบบเด็กๆเต็มตัวค้างให้หน่อยนะ ค้าง5
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่มีอะไรอ่ะ
สิวไม่หรอกสิวจะไม่ได้ปิดเลยเจ๊
เต็มหน้าเลย
ดูหน้าดิ
นี่เขาบอยตัวจริงกันตัวแค่นี้
แรงนะแม่จะโดนนะแม่นั่นแหละ
แบดบอยแบดบอยรับงานไม่มีรายชื่อพวกเธอเลยนะ พี่แม่บอกแล้วว่ามีต้นหอมก็คือมีสายบอกเอามาค่ะ
ไม่ใช่รอเพื่อนเลย
ไม่รอเลย
นี่ผมจะฟ้องคุณผู้ชมนะ ช่อง Chollada Channel นะ ผู้จัดการคุณเนี้ยไลน์หาผมว่าจะมีกันหลายคนมานะ ใส่ชุดเป็นธีมอะไรดีอะไรเงี้ยจะได้บอกเก๋จะได้เก๋ใส่ตาม
เอาพี่ปุ๊ก
แล้วสุดท้ายเก๋บอกว่าผมใส่ยีนนะ เป็นยีนนะ
ไม่ใช่
แล้วตัวเองเนี่ยความอยากคือต้องโดดเด่นน่ะ คือต้องชุดต้อง
ใครบอกสีฟ้าวะ
luxury elegant ไง
แก้ก่อนไม่เขาชุดฟ้าเมื่อเช้าแล้วมันสั้นมากใหม่ดินั่งไม่ได้เลย
ก็คนเลยมันสูงเกินไปไง
แล้วก็ไม่เป็นไรหรอก
พูดอะไรก็ได้นะถึงเก๋ชลลดาหน่อยค่ะ อุ้ยไม่อุ้ยจ้าสวัสดีค่ะ พี่จะเล่นเดี๋ยวพี่จะนั่งเฉยๆไม่เล่นอะไรนะคะจ๋า
ยังไงดีบอย
เขามาเล่นเกมเจ๊
ทำไมแต่งหน้าแล้วพอแต่งหน้าแล้วคนละเรื่องเลยอ่ะ
เมื่อกี้คือคนขับรถ
ไม่เมื่อกี้คือแบบพื้นแล้วนี่ค่อยหน้า
ความแรงของคุณเก๋ชลลดา ความเป็นบูลลี่คนปะเขาบูลลี่
ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าดีมากเลยรู้ไหมคะฝีมือดีมาก
พี่เก๋
แต่งหน้าคนที่เป็นพื้นให้เป็นหน้าคนได้
พี่เก๋ครับ
เห็นไหมคะนี่เบื้องหลังการทำงาน
ทีมงานมาเร่งแล้วนะคะ
ดูทำบ้าน
ทีมงานมาเร่งแล้วนะคะ
เก๋ชลลดาพร้อมทุกอย่างตรงเวลามากมาถึงพร้อมสับพร้อมออกงานพร้อมเข้าฉาก
เก๋ชลลดาคือเสื้อผ้าหน้าผมเกิน
พร้อมทุกอย่าง
เขาไม่พร้อมได้ไงเขา มาแต่งตัวตั้งแต่8 โมง เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีงานหลังๆ
ไม่มีเลยนี่งานแรกของเดือน
ก็นัดช่างมาตั้งแต่8 โมง
นี่งานแรกของเดือนทำอะไรอยู่คะตอนนี้คุณโจรัศมีคะ
ตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
โสดๆรอผัวมาหาจากสวีเดน
ยังไม่มาอีกเหรอ
ยังเลยพี่ไม่ได้เจอ2 ปีแล้วเครียด
ธรรมเนียมนะคะเขาก็จะบีบเกมนี่ทีมของเราที่ชมทางบ้านค่ะ หัวหน้าทีมเก๋ค่ะ Hollywood Game Night ค่ะ นึงนะ
ทำไมอะทำไม
ผายปอดให้หน่อยผายปอด
แม่ทำอะไรนะ
ผายปอด
สำหรับผมกับคุณผมผายได้แค่เข่าผมผายได้แค่เข่า
หัวใจชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
เฮ้ย ตอบว่าอะไรบอย
ความเชื่อ
ความเชื่อใช่หรือเปล่าครับผม
เกี่ยวกับความคิดอะไร
เห็นไหมคะเบรกแรกก็ไม่ได้แย่มากนะถึงชื่อเพลงจะไม่ถูกแต่ทายนักร้องได้ ตูนบอดี้สแลมมา
เบลล่าเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษเช่นเดียวกับคนคนนี้
กงยูกงยู กงยู กงยู กงยู
เอาลงวางก่อนวางก่อนเร็ว
กงยูกงยู
ถูกต้อง คนคนนี้เรียนจบที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งนาวินต้าเคยเป็นอาจารย์สอนที่นี่ด้วยใคร
กงยูกงยูใจเย็นใจเย็นวางช้าๆประคองไว้
ถูกต้อง ก่อนเข้าวงการบันเทิงคนคนนี้เคยเป็นดีเจเช่นเดียวกับบูมสุภาพร
กงยูเหรอ
กงยูไม่น่าใช่
เก็บคนเดียวเก็บคนเดียวเรียกให้ถูกเรียกให้ถูก
ลูกนี่ที่
ลูกนี่
ที่รัก
ลูกนี่ที่เด็ด
คุณชายธนาธร
ลูกชายร้านขายทองลูกชายร้านขายทอง
ลูกชายร้านขายทองไม่ใช่ไป
พนักงานเสิร์ฟ
พนักงานเสิร์ฟได้ป่ะครับให้แล้วนะครับเด็กเสิร์ฟทางนี้ได้คะแนน
การ์ตูนแพนด้ามันมีเขาเตะต่อยแบบไอ้ยากังฟู
กังฟูถูกต้อง
เห็นไหมคะถึงเก๋จะไม่ได้เป็นตัวแทนกลุ่มนะคะ แต่ว่าเก๋ก็เป็นตัวแทนการใบ้คำแล้วนี่อุ้ย genius ของเราหัวหน้ากลุ่มบอกเลยนะคะว่าถ้าไม่ได้การใบ้ของพี่เก๋นี่คือไม่ได้เลย พี่เก๋คือแบบลุคแบบคุณนายอะแล้วก็พูดแบบ เชิดๆนิ่งๆแต่ชัดทุกคำ มีประโยชน์มาจากคนนี้นะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราได้ร่วมงานคุณเก๋ชลลดานะครับสนุกมากๆนะครับกับรายการ Hollywood Game Night Thailand นะครับผมต้องขอบอกเลยนะครับว่านี่คือหนึ่งในผู้ที่ทำคะแนนเยอะมากๆต้องติดตามจริงๆ ก็ต้อง
หนูฉลาดใช่ไหม
หนูฉลาดใครไปบอกอย่างอื่นเหรอ
ผู้ช่วยเก๋ค่ะ
ผู้ช่วยบอกว่าอะไร
หนูไม่ฉลาด
เฮ้ยฉลาดแล้วก็เรียกได้ว่าคือมีสปิริตของนักกีฬาต้องการเอาชนะให้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นอะไรนะอยากให้เก๋เล่นละครเหรอโอเค ได้เลยเดี๋ยวเล่นด้วยกันนี่แหละถ้าเกิดว่ามันมีนะโอเคติดต่อกันเข้ามาได้
นะคะ
เออ
พี่วิลลี่โอเคค่ะ
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วงานกูก็เยอะด้วย <laughs> ขอบคุณมากนะครับคุณเก๋ครับ อย่าลืมนะกด subscribe และ notification ด้วยจะได้รู้ว่ามันอัปเดตอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม
รักมาก Chollada Channel ฝากด้วยนะคะ
นั่นแหละขอบคุณครับคุณเก๋ครับ
พูดถึงน้องเก๋ชลดาหน่อยสิคะ
น้องเก๋ชลลดานะครับไม่เจอกี่ปีกี่ปีก็สวยสวยนะฮะสวยแล้วก็นอกจากสวยแล้วยังสูงอีกนะฮะ
เอาความจริงนะเอาความจริง
จริงๆยังสูงเหมือนเดิมได้ที่มาของคำว่าสูงเท่าไหร่ก็ได้จากน้องเนี่ยแหละผมว่าสูงเท่าไหร่ครับจริงๆแล้วขอแบบอนุโมทนานะครับที่เขาช่วยหมาแมวอะไร
โอ้ขอบคุณค่ะพี่หอย
ถ้ามีอะไรให้ช่วยบอกเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่หอยเดี๋ยวครั้งหน้าไปช่วยหอยกัน
อะไรนะ
เดี๋ยวครั้งหน้าไปช่วยหอยกัน
ไปให้อาหารหอย ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะพี่หอยขอบคุณค่ะน่ารักมากขอบคุณค่ะและทั้งหมดนี้นะคะตามติดการทำงานของเก๋แบบเก๋ๆนั่นเองนะคะฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์และกำลังใจกับ Chollada Channel แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะ แล้ววันนี้ทั้งหมดแล้วค่ะ Hollywood Game Night เบื้องหน้าและเบื้องหลังแบบเต็มๆอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะกับเก๋อาแกที่ Chollada Channel นะคะ